สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเคคิยุกินะคะ หรือจินค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกอะค่ะ ที่ได้ถ่ายทำก็เป็นนัก cast เกมมือใหม่ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ คลิปแรกอาจจะไม่ดีเนื่องจากโปรแกรมแฟบ คือขนาดมันใหญ่เกินไป เลยหันมาใช้ Bandicam ที่ขนาดมันจะเล็กลงกว่านะคะ ก็ space to continue ก็เริ่มเลย อ๋อ ก็ถูกกันนี่หว่า <laughs> โทษค่ะ เมาเมาเมาก็ กด space to continue ก็ space แล้วนี่ไง อ๋อ ปุ่มควบคุมขี้ โอ้ กินอะไรเข้าไปดิไม่มีตังค์ ก็ลองไปดูเลย อือ เออ <laughs> โอเคโลกแตก โอ้โห R to this สภาพนี่แบบคนแตกตื่นมาก มีตังค์อยู่แค่นี้ครับ เมื่อกี้ลืมควบคุมขี้โทษค่ะ เออ เอา โอ้โหโห ขี้ดีโลกแตก หันมาหากินปัญญาอ่อน มีตังค์ยังไม่ถึง select เดี๋ยวนะผมลืมปุ่มอ่ะ เมื่อกี้ <gasps> ปุ่มอะไรก็ช่างมันเถอะ โกพอ เออ แอะ เออ อ้าว สปิน ขี้บินได้ <laughs> เป็นลม โอ้ ตายตาย ชีวิตมนุษย์โลก เหยียบขี้แล้วเป็นลมกระเด็นกระดอนกัน โอ้ น่าสงสาร ผมว่า restart level เหอะ มา หาอะไรช่วย ดูสรรพคุณมันก่อนแป๊บ ทำให้ขี้ใหญ่ ทำไมขี้ลงไปเร็ว ทำให้ขี้ ใหญ่แล้ว หลบโดยคนอะไรเงี้ย ขี้วิ่ง โอ้ ทำให้ขี้ สูงขึ้น อะไร อ๋อ กระโดดสูงขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำให้ โอ้โห ทำให้ขี้ได้เงินและ คะแนนเพิ่มขึ้น ทำแบบนี้ ทำให้ขี้สว่างขึ้น โอ้ ทำให้ขี้ สไลด์ได้ ทำให้ขี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ขนาดใหญ่ อะไรไม่รู้ของมัน หมากฝรั่งเลยดีกว่าไหม อยากให้มันลองกินเองเนี่ย กินเลย ยังไม่กินหรอกความจริง เอาโดนถังขยะอีก ว่าขี้มาหลบมุมอย่างนี้แล้วใครมันจะมาชน What did you eat? กูปอ เอา ทำไมมันชอบลงมุมวะ มันสไลด์ไม่ได้อะ ออกมาได้นิดเดียวเอง โอเคมันตรงๆอะ ดูหน้ามันแบบเฟรนเล่มาก หามุมไม่ได้เหรอ แรงมากเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนไกล โดนรถ โดนรถ โดน เอ้า เกือบไม่โดนเว้ย เอารถคว่ำ โอ้ย ตูละเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยใจแทน โอ้ หัวเลย เอารถคว่ำต่ออีก โศกนาฏกรรมมันเนี่ย What did you eat? กินบ่ได้ติ มีตังค์แล้ว ไหนๆก็กิน บิ๊กโล กินไปทุกอย่างเนี่ย ทำให้ขี้อะไรสว่างขึ้นกินแล้วเหรอ นม พริก พริก แน่ โอ้พอเลย ปุ๊บ ก้อนเบลเลอร์ อ้า ขี้นี่แบบ เอาเข้ามาสะดุดซะสิลูก แฮ เตะแบบ ตายเป็นเบื่อ สักกระเบือยันเรือรบ แม่เอาอะไรกินต่อดี วางไม่ถึงแล้วอะ ขี้เลย หรือเป็นผู้หญิงได้เล่นเกมทุเรศอย่างนี้มันก็ไม่ผิดกฎหมายหรอกใช่ไหมคะ เออกระเด็นกระดอน เออ โอ้โห <laughs> เออบินได้ เอออะเป็นไร โอ้ เป็นไร แบบกุมด้วย วิ่งมาอันนี้ เออ เอา โอ้ โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย ซื้อได้สองอันไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ มันกินยังมาพูดถึงไม่เห็นขี้สว่างสว่างอะไรเลย What did you eat? มันกินยังไงของมันวะ หน้าแบบฟินาเล่เกิน อ้าว ขี้เลยแล้วกัน เอาแบบเบาๆมันจะได้ลงตรงนี้เลย เอาโดนรถซะโดนรถ เออกระเด็นกระดอน เอา เอาวันหลังนี้ใครขี้ไว้ในนอนผมยังไม่ขับรถเหยียบเด็ดขาดเลยผมสัญญา แม่ ถ้าขับแล้วมันจะเกิดวินาศกรรมอะไรอย่างนี้ ปวดหัวจริงๆเลย งานสุดท้าย เท่าที่ผมดูนี่เหมือนมันไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะ เฮ้ยขี้สว่างขึ้นจริงด้วย มีเม็ดข้าวโพด อะไรนบนบนบ เออ ตายเป็นเบื่อ อ้าว พับเพียบหอยสัง เออ ตายเป็นเบื่อ อ้าว <laughs> กระเด็นต่ออีก วิ่งมาชนซะสิ เออ อ้าว อยู่ๆก็เป็นลมแดด เออ หัวจริงๆเลย ก็ไม่เข้าใจผู้ผลิตเกมนี้มันต้องการอะไรที่ผลิตอะไรอุบาทวินาศกรรมขึ้นมานะคะ ก็ขอจบคลิปแรกไว้เป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอใหม่คลิปหน้านะคะ รักคนดูทุกคน I love you goodbye เย้.